မုၢ်ဆၢပၢမုၢ်ဂၤဖါတံၢ် မိၢ်ပၢ်ပုၢ်ဝဲၢ် မ့ၢ်ယဲလဲၤဟးလၢမဲာ်လါခံ ယိၤကီၢ်ဝဲလၢဘၣ်မဲာ်တလါနုာ် မၤဘူၣ်ဖးဒိၣ်တၢ် မၤဘူၣ်လၢဃိာ်လၢဝၣ်ဖိ အံၤနီၤ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาร่วมทำบุญวัดแม่ตะละเหนือนะครับ โอ้ แม่บ้าน แม่บ้าน โอ้ย งานผู้สภาพเหรอ เราไปนักตะกร้อเลยกัน
ครับผม
แกล้งจะเหรอ ลูกแค่บ่ดี อ๋อ ดีนะ อ๋อ ลูกสาวเหรอ ลูกสาวยังไม่ใช่เหรอ ไม่เปลือยอะไรใช่ไหม
นายบาดาแล้วจะแต่งกันนะฮะ แทบเสียก่อน ใส่อะไรเขาไม่กี่กิโลเหรอ
โอ้ แม่บ้าน แม่บ้านคนสวย
สวยมากเลย
สวยมากๆ เลย หน้ากว้าง ใส่ลิปสติกเต็มปากเต็มลิ้น โอ้ โตโน่มาမုၢ်နီၤတခါညါ ဒူယဲ အံၤ မုၢ်နီၤ အံၤ မုၢ်နီၤ မုၢ်နီၤဆ့ကွါ ဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ် မုၢ်နီၤဆ့ကွါဒီးအံၤ ယဲ ကၢကၢ်နၤနဘၣ်တခါ จะได้ก็ใจนะတခါန့ၣ် တနကွၢ်ပမ့ၢ်ယဲ အံၤ နမ့ၢ်နီၢ်သးတပှ့ၤန့ၣ်လဲၤဟးအီၤလီၤ နမၤခဲနမဲာ်ဆိန့ၣ် ထံၣ်မ့ၢ်ပှ့ၤန့ၣ် န့ၣ် มาดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศ โรงทาน โรงทาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่พิจิตรผมกับพอดีเลยให้ช่วยต่อต่อ เฮ้ รอบครับ พอรอช่วยหน่อยนะใครเนาะ မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်လၢအဖုမဲာ်တဲ เอาขนมมา เอาหลายอย่างเนาะ ข้าวซอยก็มา เออ พ่อเดี๋ยวพ่อเลี้ยเปิดมาช่วยเนี่ย นี่พ่อหลัวเดี๋ยวเปิด พ่อหลัวมาลากินเยอะกว่าแล้วแย่
แล้วนั่นเปิดแล้วซ้อนแล้วแค่ไหน ก็เปิด เปิด เปิดแล้วนั่นเลย
มาดูซุ้มครับ ซุ้มโรงทานเนาะ กับข้าวเปิดเล็บเปิดเถอะ เออ မုၢ်နီၤလၢန့ၣ်ကျါန့ၣ် မုၢ်နီၤလၢအဝၤမ့ၢ်ပၢၢ်န့ၣ် တကိးကၠိဝဲဘၣ် အဝၤမ့ၢ်ပၢၢ်န့ၣ် ကိးကါတဂ့ၤ တကိးကၠိဝဲဘၣ် အဝၤတပၢၢ်န့ၣ် ကိးကၠိဘၣ် အိ เป้า เป้าสัญญา เป้าสัญญา สัญญา ปล่อยเขาอย่า ปล่อยเขากัน လူညၣ်ဖိဃ့ကအိၣ်ယံၤမး ညၣ်ဖိဃ့ကမံၤ နိၣ်လဲၤပာ်လီၤ ဝဲနီၤ တဘၣ်ကီနၤဝဲနီၤ မ့ၢ်ပုၢ်မ့ၢ်ကဲမ့ၢ်ဖံလဲၣ် ပုၢ်ဧါ ဝဲနီၢ်ဂၤ နူလဲၣ်ပာ်လီၤ မ့ၢ်ဒဲးဖိဒၣ်န့ၣ် ဟဲပကလီၤ ဟဲန့ၣ်နဘါတဂၤ တမ့ၢ်နဘါစဲကလၢ တဂၤ မ့ၢ်လၢဒ် မ့ၢ် မိၢ်လဲၤပာ်လီၤပဆၢအိ ကမိၢ်ဆၣ်မ့ၢ်ဧါ, နဃ့ဒီးခီဆူၣ်ကၠိဧါ, နဃ့ဒီးခီဆူၣ်ကၠိဂၤန့ၣ် ဟဲအိၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဧါ, အံၤ น่ารักทั้งหล่อ วันนี้โรงเรียนแม่ตะละก็มา กินข้าวกันหรือยังครับ กิน နီၢ်မ့ၢ်ဒၣ် နီၢ်မ့ၢ်လၢဒၢကီၢ်ကွံာ်ဒီး နီၢ်မ့ၢ်ဘၣ်ဧါ, โอ้ พี่เป้า พี่เป้า มา
บอกหน่อยได้ไหม
สัญญา สัญญา ပှၤကညီ ယကလုၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ် လီၤခါสัญญา สัญญา ကဲ
แม่ครัวคนดี เย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม พี่นี้จะไปกินด้วย
มาเมื่อใดน่ะ
มาแต่คืนแล้วครับ
อ๋อ แต่คืน
คิดถึงขนาดเลย
โอ้ คิดถึง วันนี้ผมก็มาไง
เอาแต่ผมมาเหรอ ตัวไม่มาเหรอ
อ๋อ ခီနုစ့ရနၤတဂၤကဲ န့ၣ် နီၢ်တဝၤခီကွၢ် နတၢ်နုၢ်ပှဲၤပှဲၤဘိလီၤ ဝဲန့ၣ်ကွၢ်တ ထံစဲအီၤဃုဝဲဒံး လၢ ဘၣ်အုပထါကီၢ်ဂၤ
ကပာ်လၢနၤတထံၣ်
ကလဲၤခါ ကလီၤ တသ့ၣ်ညါနီတပူၤဧါ ဘၣ်နမံၤဘဲ န့ၣ်ခါတပိာ်လိာ်ဆၢဒံး စဲးကီး โอ้ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อันนี้
สวัสดีครับ
สยามเนาะ
สวัสดีครับ
แกให้ร่วมทำบุญเด้อ เมื่อพระติเลอกัลยาณิวัฒนาอำเภอเนาะ แกหัวหน้าพรรค พรรคพลังสยามด้วยปะกะยอเนี่ย แกหัวหน้าพรรคก็ปะกะยอ ขอฝากด้วยนะเนาะ
ครับ ขอฝาก เมื่อพระติโมปาปุเวก็กันเนาะ စဖံနီၣ်တက့ၢ် ပှၤကညီဖးကဲထီၣ်လံ
မံၤဒ်လဲၣ်
မံၤလၢ ဘံၣ်နီၤ စရဘံၣ်
စရဘံၣ် အမံၤကၠီၣ်တဲာ်လၢ ทรงธรรม အမံၤကၠီၣ်တဲာ်လၢ ทรงธรรม လၢကၠီၣ်တဲာ်န့ၣ် ကွဲး ทรงธรรม မ့မ့ၢ်ပှၤကညီကွဲး โสธา ကိးစးကိးတအိၣ်ဘၣ် ကကျၢၤလီၤထီၣ်ခိၣ်ဘၣ် ဘၣ်ခါထဲအီၤနီတခဲ တန့ၢ်ခါထဲအီၤမ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်နီတဘျီညါ นักเรียนก็มา นักเรียนสูงๆ ยาวๆ မုၢ်နီၤဂၤန့ၣ်န့ၣ် မတၤဒ်ညါ နီၢ်ကလီၤ လူကံဧါ ယမုၢ်နီၤဒီး ညါကခွံန့ၣ်ဘၣ်တဂၤမၤမၤလဲၣ် ယဖါတံၢ်ကန့ၣ်နီၤ
<laughs>
မၤန့ၣ် တဲလၢ
မုၢ်နီၤဖးတၢ်ဖး
မုၢ်နီၤဖးတၢ်ဖးဘၣ်လီၤန့ၣ် မုၢ်နီၢ်ဖးစၢ်ဖးဘၣ်နီတမံၤဒီး ပမၤကဲမုၢ်ဂၤ
ဘၣ်တဲနၤဘၣ်မုၢ်နီၢ်ခိၣ်ဖးသးခီခိၣ်ဖးဆါတံၢ်ယီၤ
အီခံပၢကဲ လါကျိပၢကဲ ကဒိးဘၣ်ကဘၣ်ပံအီၤဒီး တဲစကံတဲစကီ
တၢ်ဘၣ်ကလိ
ခီနစ့တၢ ခံစ့န့ၣ် အီၤဒီးခီ တဲန့ၣ် အီၤဒီး ဘၣ်နမံၤ တၢ်ကတီၢ်ကကွံလီၤ ဘၣ်စံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤ မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်မိၢ်ပၢ်ပုၢ်ဝဲၢ်လၢဟဲဆီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်ဧါ, မ့မ့ၢ်ပှၤတနၤတခီလီၤန့ၣ်တလဲၤ မ့ၢ်ကဘၣ်မၤဘူၣ် မ့ၢ်ဆါတဂ့ၤဒီး บรรยากาศ บรรยากาศ အီၣ်မ့ၤ အီၣ်မ့ၤ က့ၤပှၤမၤလီၤလံဧါ, စီမ့ၢ်ဧါ. လၢယိယိမိၢ်ယိယိပၢ်တၢ်ဒီး မနီၤလဲၣ်, ကွၢ်န့ၣ်နီၤလၢ น้ำส้มก็มี ဝဲကၠီ ပၢၢ်ဂၤဆံလီၤ, ဝဲ ကၠီညါလုၢ်ဝဲလၢန့ၣ်ပၢ်န့ၣ်,
တဲဒီးစကံ
ဒီး ဒဲးဃဲခံ ဒဲးဃဲခံก็มา น้ำส้มกะ อันก็ได้ครับ
ใครเหรอ ใครเหรอ
5 บาทค่ะ ฟรีค่ะ อันนี้ซื้อมาอันละ 5 บาทอะ ถ้ากินนี่กินฟรีอะ
ขาดทุนหรือเปล่า
ลุงจุ้ยกินน้ำสีม่วงๆ นี่
สายไพ คุณครูศรีไพรก็มา ขอบคุณครับครู
นี่ครูโสภาก็มา
โอ้ สวัสดีครับคุณโสภาครับ ยังไม่ขับปู สอนที่โรงเรียนบ้านแม่โต เพื่อนนพลว่า อ๋อ ให้ได้สอน
นี่ นี่ มาเอา
คุณครูแม่โต
ครับผม
ครับผม ยินดีต้อนรับครับ อ๋อ นักเรียนแม่โตอ่ะนี่
นักเรียนแม่โต
โอ้ นักเรียนแม่โต
นักเรียนแม่โตสวยไหมคะ
ไม่ชอบจะเราไปคาราใส่คำหมดแล้วบอกว่า อ๋อ ใช่แล้วนะ
ให้มือด้วย ให้มือ
อ๋อ ดับลึก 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 ผมมืออะไรกันเลยจ้า อ๋อ นี่ไง โอ้ ชาวบ้านว่าขนมเส้นนี่อร่อยมากเลยพี่ อันนี้มาจากไหนครับ
จากเชียงรายค่ะ
โอ้ จากเชียงรายก็มาครับ ร่วมทำบุญครับ ขอให้ผลบุญผลสิ่งดีๆ งามๆ ขอให้ตกในชีวิตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เนี่ย ก็รู้นี่รอเป็นชั่วโมงแล้ว บ่ได้กินแล้ว จู้บ่ได้ก็
อร่อยไหม อร่อยไหม คนถ่ายกินหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
สิ้น เพียงแค่ 52 วัน จากที่กำหนดไว้ 3 เดือน ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างพระเจดีย์ที่รวดเร็วองค์หนึ่ง และเป็นความภาคภูมิใจ ความประทับใจของพี่น้องอำเภอกัลยาณิวัฒนา
คือเหรอ
พระธาตุแห่งนี้ไม่ใช่เป็นของชาวบ้านแม่ตะละเหนือ แต่พระธาตุแห่งนี้เป็นของคนทุกคน
นะปะปะนะที
คณะศรัทธาทุกคน
เปิดไปแล้วเป็นนอนนะ
ที่มีจิตใจศรัทธา
สุกว่ามันที
ในพระพุทธศาสนา
เราแค่แม่ชีอะ
เคารพบูชา
ไอ้บ้าธรรมชาติเด้อ
อ๋อ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ขออนุโมทนา
ก็ดูบรรยากาศครับ เป็นยังไง จะหมดแล้วฮะ
ทุกท่านทุกคนในวันนี้
นี่แฮกแวะแล้ว
ขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจ
เจริญพรสาธุ
ครับ
สาธุ
มาบูดาเลอ
ทุกท่าน
แม่ละ ทุกคน แม่ละ
ด้วย ครับผม
ทำบุญ ชอบเนี่ยเราก็ค่ะ จะชอบเขาที่ไหน จะแม่นจะชอบเขาเหรอ เนี่ย มาครับพ่อ ชื่อไงอ่ะ
กล่าวคำขอบคุณกับคณะศรัทธาเนาะ
เนี่ยก็ชื่อแค่นั้นแหละ
พี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
เนี่ย มาบูดาเนาะ มาบูดเลยเปล่า
ก็พระอาจารย์
วัดแม่ละคี
เจดีย์ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุปีละหนนะครับเนาะ ก็ผู้ช่วยก็เป็นตัวแทนของพี่น้องแม่ตะละเหนือได้กล่าวขอบคุณความรู้สึกลึกๆเนาะ ให้กับพี่น้องทุกท่าน
นะครับ นมัสการครับ
ที่
เอาไปแล้ว สวัสดีครับ ผู้การนะครับ ท่านนายกครับ
ผู้ช่วย
สวัสดีครับ ท่านนายกครับ นี่นายกเลิศตำบลแม่แดด นี่ท่านเลขา <laughs> เลขาเนาะ ฮะ อ๋อ ท่าน สวัสดีครับ นายกครับ ยินดีต้อนรับครับ สู่แม่ตะละเหนือ ผมบ้านเกิดเมืองนอนที่นี่ครับ แต่ผมย้ายไปอยู่ที่บ่อแก้ว อำเภอสบเชียงใหม่
ผมชื่อจุ้ยใช่ป่ะ
ฮะ
ผมชื่อจุ้ยเหรอ
<laughs>
จุ้ยนะครับ โชเฟอร์วัดศรีโสดา โชเฟอร์วัดศรีโสดาเนาะ
จะเลยไป เต้นจะเลย
ကနၣ်တကွၢ်မးနီၤ။
อ๋อ จะแค่ถอดเลือพระเจดีย์ศรีธรรมชัย ศรีธรรมชัย พระธาตุเนาะ พระเจดีย์ ถอดออกกว่า ถอดกว่า ออกกว่าที่เหลือ เยอะ ดูบรรยากาศครับ วันนี้เรา ตอนนี้กำลังขึ้นไปพระเจดีย์พระธาตุเนาะ บ้านแม่ตะละเหนือ วัดแม่ตะละเหนือครับ ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา ဘှံးစမမီၤက့ၤ ထီၣ်တုၤကျါလံနီၤ။ พระธาตุพระเจดีย์ ထီၣ်တုၤကျါလံ။ န့ၣ်မၤဘူၣ်ဟဲမၤတီၢ်တၢ်လၢမဲာ်လါခံ နိၣ်လဲၤပာ်လီၤ ဝဲစုခိၣ်ခံ လၢလမ်းပางန့ၣ်ဂၤ
อ๋อ นอนตะบานนะมี โจ้บะโซ่คีแยะ บะโซ่คี กัลยาแยะ
อ๋อ กัลยานะ นี่ก็มาหมื่นนอกกันอยู่เหรอ สาวๆ บ้านอยู่ที่ไหน
มันดูจะทางวัดที่หมอที่ก็แบบกับบุตรที่จะแต่
นี่มันนั่นดู
อ๋อ
เดี๋ยวมา สวัสดีครับท่านรองครับ ท่านรองนายก อบต. แม่แดดครับ นี่ก็มา มาโพยมาพระดูเหรอ เนาะ โอ้ พระธาตุ พระดก พระตือ พระเจดีย์ หรือ คือลามือเนาะเหรอ โอ้ มือโอคือบ่าก็ดีกอการเลยมาบวชเลยแม่ลาคี บลอญาเย มาชอเลสิเลคอแม่ลาคี มือคือ เบมือคือ พิสุพิซา พิสุพิซาเนาะก็ดีกอกา ญาเตีนเปิดมา สวัสดีครับ เปิดมา เปิดไปกันเหรอ รานี่ไปกันเหรอ
ดอทบาทเลย
<laughs> ดอทบาท
โลเสื้อชนลุย
เนี่ยบุญเนี่ยบาก็ดีก็กะ พระเจดีย์ก็ดูไปอ่ะ ที่นอใช่ปะ ไอ้หมูแม่ต่อรักละ ให้ได้โซ ให้ได้ซี ให้ได้จอดแต่ออนละ ให้อยู่ได้โซ เนาะ ฮักกว่าดอกว่ะ บรรยากาศกีตาร์เด้อใคร เลย နစလဲစလီၤ ဟဲဘူၣ်ဟဲဘါတၢ်ဖံဧါ, နိၣ်လဲၤပာ်လီၤမုၢ်ဂၤ, ဘၣ်စၢခံ, ဘၣ်စၢခံ ဘၣ်စၢထၣ်, ဖီၣ်ကစၢၢ်တၢ်ဘှံးယတဘှံးဂၤ ဟဲမၤဘူၣ်လၢယၤ, ယကနကစၢ်က့ၤနနွံလီၤမီၤက့ၤညါ, နဟဲပဂၤလီၤမုၢ်ဂၤန့ၣ်, တိၢ်နီၣ်နမးလံဧါ, ပုၢ်ဒ့ဟဲမးညါ မ့ၢ်စးဖဲလဲၣ်, ပြးစံအမါ, <laughs> ဟ့ၣ်ဂၤမး ပြးစံပုၢ်ဒ့တမ့ၢ်ဧါ, အမုၢ်ဂၤ မ့ၢ်ပုၢ်ဒ့ ဟ့ၣ်လီၤက့ၤဒီး Ne tho ke che no de ta ja, ta ta bo bui ga. Te me no de ta ta bui da le ga.
De ba zu ni le wa.
Ma zu ni le. No le pa lai.
No no ka ki.
Oh, no ka ki ha bi ga ja.
He ni ga ko ga ya.
Ga kwa cho na ko la su da lo na.
Ko la su. I ga ne ko la su the de ko la su ba.
Le ko la su phe da ne ka ne. He. Le ga na ธรรมดา bo le kilo ki zap le ga. Le ne ha tho ko khu ga ye. Ne. Le. Ku de da da ga.
Ma je le da chu ki.
Sa kwa ne ma no ga.
ขอบคุณ ขอให้บารมีที่ท่านตั้งใจไว้นะครับ เป็นปกปักรักษาครอบครัวของท่านนะครับเนาะ อันนี้ขอบคุณคณะศรัทธานะครับ ที่มาเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับ ก็เอ่ยนาม